ขอน้อมน้อมแด่คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆรูปเจริญสุขเจริญธรรมมายังญาติโยมผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน วันนี้ หลวงพ่อมาที่วัดอาจารย์ลุงนะมาพูดธรรมะ เลยได้หัวข้อเรื่องไหลผ่านทุกเรื่อง นะไม่ยึดติดในทุกเรื่อง ในเรื่องธรรมะอะไรทุกเรื่องที่เป็นธรรมะ เรียกว่าแบบสบายสบายไหลผ่านให้หมดนะ ไหลผ่านอะไรไหลผ่านความโลภความโลภไม่ในจิตในใจ เราได้มามีมาแล้วก็ปล่อยผ่านไปเหมือนน้ำที่มันไหล ไปไม่ย้อนกลับว่างั้นเถอะ เรียกว่าไหลผ่านความโลภ ส่วนความโกรธเหมือนกันมีคนมากระทบนะ มีคนมาดุมาด่าว่ากล่าวเราก็ทำเหมือนน้ำ นะไหลผ่านทุกเรื่องนะ ดูสิ่งที่มันผ่านไป มันเกิดขึ้นมาตั้งอยู่ดับไปเราก็ไหลผ่านในความโกรธ ส่วนความหลงหลงรักลูกรักหลานรักพ่อรักแม่รักพี่รักน้อง รักวงศาคณาญาติรักสมบัติยึดติดในสมบัติพัฒฐาน อันนี้เราก็ผ่านนะไหลผ่านนะ มองน้ำเจ้าพระยาไหลจากที่ โน่นต้นน้ำมาจากไหนนะ มาจากที่ใดมันก็ต้องไหลผ่านที่นั่นนะ ปากน้ำโพปิงวังยมนาถมันรวมกัน มันเป็นน้ำเจ้าพระยาก็ไหลลงสู่ทะเลนะอย่าไปสนใจเลยนะ นี่เขาเรียกว่าไหลผ่านทุกเรื่องทุกราวอย่าให้มันทุกข์ใจ ถ้ามันไม่ไหลผ่านมันไปเจอแอ่งเจอแก่งมันหยุด อย่างนั้นเรียกว่ามันไม่ไหลผ่านเรียกว่ามันยึดติด ยึดติดในอารมณ์นะอารมณ์อะไรล่ะเนี่ยพุทธองค์บอกอารมณ์อะไรยึดติด อารมณ์ในความโกรธนะมีความโกรธเนี่ยมันก็ยึดในความโกรธนั้น นะไม่ยอมให้มันผ่านนะกักมันไว้กับว่าตันมันไว้ มันก็เลยระเบิดออกมามันก็เลยจัดการตามสิ่งที่มันคิดมันปรารถนาจะให้เป็นไปตามสิ่งที่มัน กำลังคิดอยู่ในความโกรธนั่นอย่างนี้นะ ไม่ยอมไหลผ่านนะ นี่แหละพอความหลงมานะหลงโลกหลงนั้นหลงพี่เราก็ยึดอีกกักไว้อีกเอาไว้อีก นะ ยึดหลานกูลูกกูพ่อแม่พี่น้องกูญาติโกโหติกากูพี่น้องกู วงศาคณาญาติกูสมบัติกูเนี่ย กักไว้อีกแล้วนะความหลงเนี่ยกักไว้อีกแล้วเอาอีกแล้ว พอเอาอีกแล้วก็เลยทำให้เราทุกข์นะทีนี้พอเราทุกข์แล้วทีนี้มันเลยเป็นเหตุให้เราต้อง ไม่ยอมปล่อยผ่านนะเลยเป็นการกักธรรมะไว้ กักไว้ทีนี้มันก็เลยทำให้ใจตรงนี้เป็นทุกข์นะ ดังนั้นให้คุณญาติคุณโยมได้เข้าใจว่าไม่ต้องกักไว้หรอกนะ ปล่อยไหลอย่างเดียววางใจเถอะ มันเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะ โกรธได้ หลงได้ก็ไหลผ่านนะทุกเรื่องทุกราวมาปุ๊บก็ปล่อยผ่านปล่อยผ่าน อย่าดึงมาคิดอย่าดึงมาปรุง ถ้าดึงมาคิดเนี่ยสร้างเรื่องนะสร้างเรื่องดีไม่ดีสร้างเรื่อง พอใจไม่พอใจมันก็ทำให้เราสุขนะเห็นไหม พอเราทำอย่างนี้ได้แล้วก็จะเกิดความสุขแน่เห็นไหมล่ะ ทีนี้ มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเรา เราก็จะเป็นสุขทีนี้นะความหลง มันก็จะเบาบางความโกรธก็จะเบาบางความโลภที่มีอยู่ในใจ อยากได้สมบัติพัสถานอยากได้รถได้ลาได้ของใหม่ๆดิ้นรนหามันก็จะเลิกดิ้นรนนะมันก็จะไม่เอามันก็จะปล่อยวาง จากทุกเรื่อง ที่มันเห็นว่าเป็นเรื่องที่ทำให้จิตดวงนี้หรือใจดวงนี้เป็นทุกข์ เมื่อทำให้ใจดวงนี้เป็นทุกข์มันก็จะไม่ยึดติดในสิ่งที่มันกำลังทุกข์อยู่ มันก็จะปล่อยเป็นไปตามธรรมชาติของมัน เพราะไม่สามารถบังคับบัญชามันได้อย่างนี้นะ ถ้ามันบังคับบัญชาไม่ได้ก็จะไปสนใจมันนะอย่างนี้เป็นต้น นี่แหละครับว่าไหลผ่านทุกเรื่องทุกราวนะ นี่นะแค่เป็นน้ำจิ้มเป็นปีกย่อยของมันนั่นนี่ ความน้อยอกน้อยใจไม่พออกพอใจคนมาพูดไม่ถูกหูคนมาพูดให้เรา ไม่ดีแล้วก็ไหลมันทุกเรื่องมันมาแล้วก็ปล่อยไหลผ่านไหลผ่านไหลผ่านไป อย่าไปยึดมั่นถือมั่นโอ้ยปฏิบัติธรรมมันนี่ไม่ได้ใจเหลือเกินก็ไม่ได้ใจก็ปล่อยไหลผ่านไป ถ้าไม่พอใจวันนี้โอ้ปฏิบัติธรรม ไม่เป็นไปอย่างที่หลวงพ่อบอกให้ตั้งสติดูความคิดเกิดดับมันไม่ได้วันนี้มันขาด มันขาดมันไม่ทันอันนี้ก็ไหลผ่านไปอีกนาน ไม่สนใจได้ไม่ได้ก็ช่างมันมันคือธรรมชาติก็ปล่อยไหลผ่านไปเห็นไหม นี่แหละเหมือนน้ำน่ะจะไปหยุดก็ไม่ได้ถ้าไปกั้นเขื่อนมันก็แตกนะเหมือนความคิดถ้าเราไปกั้นไปเก็บกักความโกรธไว้ มันก็เลยทำให้เราทุกข์ต่อไป ดังนั้นเราก็อย่าไปทุกข์กับสิ่งนั้นเลยนะ ให้ปล่อยวางซะ ปล่อยวางและหันมาปฏิบัติเพื่อความเข้าอกเข้าใจในธรรม เรื่องเล็กๆน้อยๆปล่อยให้มันหมดผ่านให้มันหมด เปรียบเสมือนตัวเราเป็นสายน้ำนะเปลี่ยนสายน้ำเป็นแม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำปิงวังยมน่าน เป็นได้ทุกแม่น้ำเราไม่ได้ยึดติดในคลองน้ำเราไม่ยึดติดในตลิ่ง เราไม่ยึดติดในสถานที่ที่เราไหลผ่านไม่ว่าจังหวัดนั้นมีของดีอะไร ผ่าน นครสวรรค์ผ่านน่านผ่านอะไรมาเราไม่คิดว่าที่นี้ดีไม่ดีเราผ่านหมด นะเราไม่ยึดติดในสิ่งที่เราผ่าน ก็เหมือนไม่ยึดติดในความรักความชังความเกลียดความสงสารอะไรให้ไหลผ่านสู่จิตสู่ใจ ทีนี้เมื่อใจเรามีน้ำที่ไหลผ่านตลอดทุกเรื่องมันไม่เก็บไว้ในหัวใจมันก็จะผ่านออกผ่านออกไหลออกไหลออก ทีนี้มันก็จะมีแต่ความสงบความร่มเย็นนะ ไม่ยึดติดทำก็ทำไปแล้วก็แล้วไปมีไปแล้วก็แล้วไปได้ไปแล้วก็แล้วไป ผิดหวังไปแล้วก็แล้วไปไม่พอใจไปแล้วก็แล้วไปโกรธไปแล้วก็แล้วไป หลงไปแล้วก็แล้วไปรักไปแล้วก็แล้วไปนี่เรียกว่าไหลผ่านทุกเรื่องนะแล้วไปทุกเรื่องไม่เอาทุกเรื่องอย่างนี้เห็นไหมล่ะ ทีนี้มันก็ไม่ทุกข์สิเราเปรียบเสมือนสายน้ำนะ ใครจะมากั้นเราได้สักวันมันก็ต้องแตกนะมันเป็นธรรมชาติดังนั้นก็ปล่อยผ่านให้มันมีแต่ความสบายอกสบายใจนะ ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้ก็มีแต่ความโล่งอกโล่งใจเบาอกเบาใจนะ ต่อไปเราจะได้มาบรรทุกกับสิ่งที่เรียกว่าร่างกายเรียกว่าจิตว่าใจเรียกว่าสังขารที่เรามีอยู่เป็นอยู่ทุกวันนี้ แค่อาศัยไม่ถึง100 ปีก็ต้องทิ้งแล้วซากนี้สังขารนี้ทิ้งแล้วปล่อยไปแล้วนะ ให้มันจบเพียงเท่านี้ล่ะอย่าให้มันมีอะไรมากมายไปกว่านี้ ถ้าเข้าใจในธรรมธรรมที่หลวงพ่อพูดมาคำว่าไหลผ่านนี้ มันก็จะผ่านทุกเรื่องทุกราว แล้วมันก็จะเปรียบเสมือนสายน้ำที่ไม่เก็บกักน้ำไว้น้ำก็จะสะอาดตลอดใจก็สะอาดตลอดถ้าเก็บกักน้ำไว้ มันจะมีแต่ความขุ่นมัวมันจะมีแต่ตะกอนตะกอนก็คืออารมณ์อารมณ์ก็คือตะกอนถ้ายึดติดก็เกิดตะกอนถ้าไม่ยึดติดก็ไม่เกิดตะกอนอารมณ์ ก็ปล่อยน้ำออกไปเรื่อยๆทีนี้มันไม่มีตัวกักตัวขังอารมณ์ไว้แล้วทีนี้มันก็มีแต่ความสุขมีแต่บรมสุขเรียกว่าไหลผ่านทุกเรื่องทุกราว พอเป็นอย่างนี้ทีนี้มันก็สบายอกสบายใจอะไรจะเกิดก็ปล่อยผ่านปล่อยผ่านอะไรจะมีก็ปล่อยผ่านปล่อยผ่านไป ตามเรื่องตามราวอย่างนี้เป็นต้นนะ ท้ายที่สุดนี่ให้คุณญาติคุณโยมมีแต่ความสุขความเจริญ ในสิ่งที่หลวงพ่อแนะนำว่าให้ไหลผ่านทุกเรื่องอย่าเก็บไว้ในหัวใจความทุกข์ก็จะไม่บังเกิดอีกขอเจริญพรขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญโชคดีโชคดีมีตามีดวงตาเห็นธรรม ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพร